พี่ก็บอกไม่ถูกว่าของพี่พี่ใส่มันก็เป็น
เออป้าเราเรียกป้าละป้าไม่สนใจละป้าคุยโทรศัพท์
เออ ขั้นพื้นฐาน
เอาสองแฉสองแฉ ไม่เอาลูกเดี๋ยวบาดมือมันคมอยู่นะ ไม่เอาไม่จะจับ พอยังเหนื่อยยัง เสียไปไหน จะอวดซะหน่อย
โอ้โหแม่งไขว้ไม้ด้วย
อวดอวด ไม่ต้องเหยียบอะ
เอาแบบเอาแบบยาวๆเลยฮีโร่แบบตีแบบยาวๆเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องยั้งมือลุยไป ใส่ไป มือแตกเดี๋ยวค่อยทายา
พอแล้วพอแล้วไป
พอ
พอ <laughs> อ่า พอยังเหนื่อยยัง เออไปเขาเรียกใครอ่ะ